เอาละครับกลับมาอีกครั้งครับกับแอดมินแบงค์ครับวันนี้ครับผมมีเรื่องราวดีๆครับมานำเสนอกันอีกครั้งครับ นั่นก็คือ ห้า โปรแกรมที่จะช่วยทำให้คุณเล่นเกมได้เทพยิ่งขึ้นอ่ะอยากรู้ใช่ไหมครับว่าโปรแกรมทำอะไรทำไมถึงเทพขึ้น เอาละครับไปดูกันที่โปรแกรมแรกกันเลยครับ มากันที่อันแรกกันเลยครับ โปรแกรมนี้ครับมีชื่อว่า ซี พี ยู Boost ครับผมอ่าชื่อเนี่ยก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับอะไรครับ แน่นอนครับโปรแกรมนี้ครับจะช่วยทำให้ ซี พี ยู ของคุณเนี่ยนะครับสามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับไม่ได้ช่วยเร่งความเร็วของ ซี พี ยู นะครับแต่จะช่วยให้ ซี พี ยู เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็จะสามารถช่วยเร่ง เอฟ พี เอส ครับหรือ frame rate ของเกมเนี่ยนะครับได้บ้างเล็กน้อย หลายๆคนที่ประสบปัญหาครับภาพมันไม่ลื่นเลยเนี่ยนะครับขาดอีกประมาณ สามสี่ frame rate เนี่ยจะยิงขึ้น สามสิบ frame rate ขึ้นและก็จะเล่นแบบลื่นๆแล้วแน่นอนครับโปรแกรมนี้ช่วยคุณได้ครับและแน่นอนสำหรับโปรแกรมนี้ครับเป็นโปรแกรมฟรีด้วยครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยครับผม เอาละครับมาสู่กันที่โปรแกรมที่สองครับโปรแกรมที่สองครับมีชื่อว่า Razer Cortex นะครับผมซึ่งโปรแกรมนี้ครับเป็นของ Razer ครับแบรนด์ Gaming Gear นั่นแหละครับซึ่งโปรแกรมนี้จะช่วยครับให้เราเนี่ยเล่นเกมได้ลื่นยิ่งขึ้นโดยการที่ตัวโปรแกรมเนี่ยครับจะเข้าไปปิด ตัวโปรแกรมอื่นๆนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเล่นเกมเลยแต่มันกินสเปคเครื่องเราซะเหลือเกินครับให้ปิดตัวลงให้หมดนอกจากนั้นครับยังสามารถ clean ไฟล์ต่างๆครับภายในเครื่องครับที่ทำให้การเล่นเกมของเราเนี่ยหน่วงมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นยังไปปรับปรุงปรับแต่งเกมของเราครับให้มีประสิทธิภาพการเล่นเกมที่ดียิ่งขึ้นโอ้โหใครที่มีปัญหาเล่นเกมไม่ลื่นกระตุกครับสเปคไม่พออีกนิดนึงก็จะถึงแล้วครับลองโหลดโปรแกรมนี้มาครับจะช่วยให้ลื่นยิ่งขึ้นยิ่งผนวกกับโปรแกรมก่อนหน้านี้ครับ ซี พี ยู Boost ครับจะทำให้เกมคุณลื่นลื่นเลยฮะ เอาละครับเข้าสู่โปรแกรมที่สามครับโปรแกรมที่สามเนี่ยนะครับนั่นก็คือ Razer Surround นั่นเองครับหลายๆคนเนี่ยเล่นเกมแล้วเสียงมันไม่ค่อยชัดเจนเลยว่ามันมาจากทิศไหนอะไรยังไงอยากจะได้ประสบการณ์แบบ เจ็ดจุดหนึ่ง กับเขาบ้างโปรแกรมนี้ครับช่วยคุณได้แน่นอนครับเพราะว่าโปรแกรมนี้จะจำลองครับเป็นเสียงแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง ให้กับคุณเลยทันทีนะครับนอกจากนั้นคุณยังสามารถเข้าไปปรับเบสได้ด้วยนะครับอยากได้เบสแบบดังๆหน่อยนะครับอยากได้เสียงแบบกว้างๆอยากจะ boost เสียงอยากจะทำอะไรกับเสียงครับโปรแกรมนี้ทำได้หมดครับและที่สำคัญครับโปรแกรมนี้ฟรีด้วยนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยครับแต่ว่ามันก็มีเป็นบางฟังก์ชันครับที่เป็นฟังก์ชันที่อาจจะต้องเสียเงินนะครับแต่ยังไงลองดาวน์โหลดดูก่อนครับถ้าถูกใจค่อยจ่ายเงินครับผม เข้าสู่โปรแกรมที่สี่ครับโปรแกรมที่สี่นี่ชื่อว่า Driver Booster นั่นเองครับ เป็นโปรแกรมฟรีด้วยเช่นกันนะครับ โดยหน้าที่ของตัวโปรแกรมนี้ครับจะเป็นโปรแกรมที่ตรวจเช็คอัปเดตตัว driver ทุกสิ่งทุกอย่างครับในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับรวมไปถึง notebook ด้วยนะครับ อันไหนมันไม่ได้อัปเดตมานานครับ เดี๋ยวอันนี้จัดการอัปเดตให้เลยครับ ซึ่งแน่นอนครับ เวลาพวกอุปกรณ์ได้ถูกการอัปเดตขึ้นมาครับประสิทธิภาพก็ต้องเพิ่มขึ้นครับ อย่างเช่นการ์ดจอครับ ถ้าเกิดไม่ได้อัปเดตนะครับ เกมบางเกมเนี่ยนะครับอ่าอาจจะไม่มี driver ที่ support พออัปเดตขึ้นมาปุ๊บ อ้าว driver support เกมนี้แล้วครับ สามารถเล่นเกมได้ลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ อย่างเกม Rainbow Six ครับผมจำเป็นที่จะต้องใช้ driver ที่รุ่นค่อนข้างใหม่นะครับผม เพื่อที่จะไป support กับตัวเกม เพื่อที่จะทำให้เกมนั้นลื่นขึ้น นอกจากนั้นครับยังมีตัว ซี พี ยู เอ่ยนะครับ จอเอ่ยการ์ดจออะไรพวกนี้อีกเยอะแยะเลยครับ ที่คุณอาจจะมองข้ามการอัปเดตไป โปรแกรมนี้จะช่วยให้คุณไม่ลืมที่จะอัปเดตสิ่งเหล่านี้ครับผม เอาเลยครับ โปรแกรมต่อมาครับ เป็นโปรแกรมฟรีด้วยเช่นกันครับ ซึ่งหลายๆ คนคงจะเคยใช้กันมานะครับ นั่นก็คือโปรแกรม Discord นั่นเอง โปรแกรม Discord ครับ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้ในการสื่อสารนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าทีมเนี่ยนะครับได้การสื่อสารที่ดีครับ แล้วก็การสื่อสารที่ชัดเจนนะครับ การเล่นเกมของคุณจะดูเหมือนเทพขึ้นมาทันตาเห็น โอ้โห เล่นอะไรนี่เป็นแผลแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะครับ เวลาจะหัวร้อนก็ด่าเพื่อนได้ด้วย เป็นไงล่ะครับ ข้อดีของโปรแกรมนี้ครับ ดังนั้นครับโปรแกรม Discord ครับ ควรมีติดเครื่องไว้ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ครับผม เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับโปรแกรมที่ผมเนี่ยนะครับนำมานำเสนอในครั้งนี้ครับแต่ว่าต่อให้โปรแกรมเนี่ยจะดีสักแค่ไหนนะครับจะสามารถช่วยให้เล่นเกมลื่นได้แค่ไหนครับเสียงจะเทพสักแค่ไหนครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับนั่นก็คือเครื่องเทพๆแรงๆครับอย่างแบรนด์ ASUS ที่เป็นผู้สนับสนุนของเรานั่นเองครับผมเอาละครับอาทิตย์หน้าครับจะเป็นเรื่องอะไรครับก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับแต่สำหรับอาทิตย์นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ